จ้า สวัสดีค่ะ หวัดดีทุกคนนะคะ ค่ะ มื้ออันนี้ยายอิ๋วก็จะขอแจ้งสินค้าตัวใหม่เด้อค่ะ ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ค่ะ ที่เฮาเฮ็ดอยู่หน้าสหกรณ์น้ำขุ่นของเฮานะคะ เฮาก็มีผลิตภัณฑ์ออกสู่ตลาดอยู่เรื่อยๆนะคะ มาถึงขั้นตอนผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ ตัวนี้ก็จะเป็นขนมปังนะคะ ขนมปังก็จะมีหลายไส้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ ร้านค้าต่างๆก็คอยสนับสนุนอุดหนุนกันแหน่เด้อค่ะ สินค้าตัวนี้ก็จะชื่อในแบรนด์ของน้องแก้มค่ะ น้องแก้มก็เป็นผู้คิดค้นสูตรต่างๆ เพื่อจะปรับปรุงผลิตภัณฑ์ขนมปังของเฮาให้ได้สู่ตลาดนะคะ ค่ะ แซ่บบ่แซ่บ อร่อยบ่อร่อย พี่น้องก็อุดหนุนกันลองเบิ่งเด้อจ้าเด้อค่ะ เพื่อซอยลูกหลานให้ได้อยู่ได้กินได้มีงานทำ ให้ได้มีเงินไปโรงเรียนเนาะพี่น้องเนาะ ซอยกันแหน่เด้อพี่น้องเฮาค่ะ ฝากแหน่เด้อจ้ะ สินค้าตัวใหม่ของเฮาก็จะผลิตออกมาหลายไส้อยู่ค่ะ ตอนนี้ก็จะมีอยู่สามสี่ไส้เด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่าจะเป็นไส้ใบเตย แล้วก็ไส้สังขยา ไส้บลูเบอร์รี่ ไส้สตรอเบอรี่ ไส้เผือกต่างๆค่ะ ค่ะ ในผลิตภัณฑ์ของน้องแก้มเนาะ แล้วก็จะมีน้องนักศึกษาอื่นๆ น้องอื่นๆ ออกแบบผลิตภัณฑ์ขึ้นมาคือกัน ให้พี่น้องชุมชนของเฮาซอยกัน ซอยกันกิน ซอยกันซื้อ ซอยกันขาย ส่งเสริมสินค้าชุมชนของเฮา ส่งเสริมเด็กน้อยนักเรียนของหมู่เฮา ได้มีกินมีอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ค่ะ ค่ะ ฝากแหน่เด้อ ค่ะ ซอยกันส่งเสริมกัน สร้างบุญร่วมกันนำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ จ้า ยายอิ๋วก็ฝากส่ำนี้เนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ